สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อั๋นพามารับชม เจ็ด ที่นั่งของเรานะครับ เอส ยู วี นะครับ คันนี้ ฟอร์ด Everest ของเรานะครับ นี่ครับ คันนี้เรามีการตกแต่งนะครับทำสีใหม่พิเศษเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ บรู๊คลินเกรย์ นั่นเองนะครับ ซึ่งเดิมๆของตัวรถเราอ่ะก็จะเป็นสีเทาแต่จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ ตัวนี้ก็จะเป็นออกสีเทานมเนาะ แล้วก็เราก็มีหลายเฉดสีให้เลือกด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nardo Grey นะครับ Machine Grey Conquer Grey นะครับ อยากได้แบบไหนแค่แจ้งบอกมาเลยนะครับ เดี๋ยวอันพารับชมนะครับว่าคันนี้นะครับเจ็ดที่นั่งของเรา Everest Sport นะครับบวกแพ็กเกจคันนี้นะครับมีการตกแต่งตัวรถอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของชุดหน้าของเราเลยนะตัวนี้นะครับเป็นชุดยอดนิยมมากๆเลย ลูกค้าที่ทักเข้ามาถามเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะถามชุดแต่งของตัวนี้กันนะครับ Victor นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้ารูปม้าหรือตัวอักษรนะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับแล้วก็มีการทำเส้นไฮไลท์ปัจจุบันนะครับตัวนี้ด้านข้างเนี้ยนะครับที่ทำเป็นแบบสีนะครับอ่าลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับเป็นกระจังหน้านะครับของตัว Victor นะครับเรามีการเลือกรูปโลโก้นะครับเป็นรูปม้าแบบสีทองนะครับด้านข้างก็ทำเลือกนะครับตัวนี้ก็ทำสีนะครับเป็นสี ฟ้าเหลืองแล้วก็แดงแบบนี้เลยด้านบนมีไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งนะครับรวมถึงไฟด้านข้างนะครับของตรงกระจังด้านหน้าเนี่ยนะครับก็เหมือนกับตัว U ซ้อนกันสองตัวนะครับก็ทำให้กระจังหน้าตัวนี้เพิ่มความโดดเด่นและมีมิติมากยิ่งขึ้นไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ด้วยพร้อมระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับคันนี้ก็มีมาให้นะครับชุดกันชนด้านหน้าของเราเนี่ยนะครับตัวนี้ก็เป็นชุด Victor อีกเหมือนกันนะครับทำสีนะครับดำเงา ตัดกับสีเทานะครับของตัวรถนะครับที่เราตกแต่งนะครับเบื้องต้นนะครับตัวรถอ่ะเราต้องใส่ชุดแต่งก่อนเนาะแล้วเราก็เอารถนะครับไปทำสีนะครับแรปสีแบบนี้นะครับกล่องเซ็นเซอร์ของตัวรถเรานะครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของระบบป้องกันการชนระบบเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับของตัวรถให้นะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกก่อนว่าปัจจุบัน Everest Sport นะครับจะมีแต่ Everest Sport บวกแพ็กเกจอย่างเดียวเท่านั้นนะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมาเลยนะครับฝากระโปรงคันนี้นะครับก็เป็นแบบเดิมๆด้านข้างคิ้วล้อที่เป็นชุดแต่งของตัว Victor ทำสีเป็นแบบดำเงานะครับล้ออัลลอยเดิมของเขานะครับเป็นสีดำขนาด ยี่สิบ นิ้วคันนี้อัปเกรดนะครับเปลี่ยนเป็นล้อของ A Vampire นะครับเป็นลายก้านสีดำเงาแล้วก็มีคลิปนะครับตัวนี้นะครับที่เป็นสีออกโครเมียมให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ two-tone นะครับแล้วก็ตัวขอบตัวนี้ก็เป็นเหมือนกับหมุดวงกลมนะครับรอบเลยนะครับแล้วก็ตัวล้อนะครับคันนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดนะครับใส่เป็นยาง เอ ที ยาง All Terrain นั่นเองนะครับเสียงก็อาจจะดังขึ้นจากเดิมนิดนึงนะเปิดเพลงก็สามารถกลบเสียงของตัวล้อเวลาวิ่งบนกับถนนได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับยาง Toyo Tires นะครับ Open Country นะครับเป็นยางที่ยอดนิยมที่เราใส่กับ เอส ยู วี ของเรานั่นเองนะครับนะครับตัวนี้มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมคีบระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับคีบระบายความร้อนเนี่ยนะครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็จานเบรกใหญ่ๆแบบนี้รับประกันเลยในเรื่องของการเบรกเนี่ยนะครับ เบรกของเราจับในส่วนของตัวจานเนี่ยนะครับทำให้ในการเบรกแต่ละครั้งมั่นใจได้ยิ่งขึ้นเลยนะครับเพราะว่าเบรกก็จะดีขึ้นขึ้นมากๆด้วยนะครับช่วงล่างก็จะเป็นแบบหวัดลิงก์มาให้แล้วนะครับครีบระบายความร้อนเราก็มีมาให้นะครับตัวนี้ก็ ลมเข้าที่ด้านหน้าแล้วก็กระจายออกที่ครีบด้านข้างนะครับขอบกระจกเป็นแบบสีดำเงามาให้อยู่แล้วกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านหน้าก็มีนะนะครับแล้วก็มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเวลาเรามีมอเตอร์ไซค์อยู่ด้านข้างเราจะเปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนด้วยนะครับในขณะถอยหลังก็แจ้งเตือนให้ด้วยก็เรียกในเรื่องของความปลอดภัยที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ราวหลังคานะครับคันนี้นะครับเป็นแบบสีดำมาให้อยู่แล้วแล้วเรามีการ wrap หลังคาสีดำเงานะครับมาให้ด้วยนะครับคันนี้อ่านะครับไม่ได้เป็นสีเทาทั้งหมดของตัวรถนะครับบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับ Smart Keyless นะครับล็อกรถคลายล็อกรถสามารถล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับตัวนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยแต่ก่อนที่จะไปด้านท้ายฝาถังน้ำมันของเรานะครับตัวนี้เครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเติมน้ำมันดีเซลนะครับถังน้ำมันจุได้แปดสิบลิตรนะครับตัวนี้อัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลลิตรนะครับ ด้านท้ายของเรานะครับด้านท้ายก็จะมีเส้นไล่ฝ้าให้การปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับไฟเบรกด้านท้ายของตัวรถเดิมๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายของเราเลยที่โดดเด่นนะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับต้องเป็นรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะถึงจะได้ไฟท้ายแบบเต็มระบบแบบนี้ให้เลยนะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วพร้อมกล้องมองหลังให้นะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ อย่างละสี่ตำแหน่งนะครับฝาท้ายนะครับด้านท้ายของเรานะครับตัวนี้นะครับก็เบาะแถวที่สามสามารถพับนอนได้แบบนี้ให้เลยนะครับแถวที่สองก็สามารถพับนอนได้อีกเช่นกันนะครับมีแอร์นะครับมาให้ทั้งแถวที่สองแถวที่สามนะครับไฟส่องสว่างก็มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนตัวนี้นะครับเบาะตัวของเขาเนี่ยยังเป็น manual อยู่นะยังไม่เป็นไฟฟ้าถ้าเป็นไฟฟ้าต้องเป็นรุ่นไทเทเนียมขึ้นไปนะครับด้านล่างนะครับอุปกรณ์ในการเก็บ ของนะครับช่องเก็บของแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ในการเปลี่ยนยางตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปลี่ยนยางอะไหล่นะนะครับนี่ครับตัวนี้ด้านท้ายของตัวรถเรานะครับมาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor นะครับตัวนี้เราก็ใส่ครอบเข้าไปนะครับสำหรับกันชนด้านท้ายนะครับตัวนี้เลยแผ่นเพจโลโก้ Victor นะครับชุดแต่งยอดนิยมณตอนนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวท่อนะครับที่เป็นโครเมียมรูป Infinity นะครับเลขแปดแบบนี้นั่นเองนะครับทำสีเทานะครับตัดกับสีดำเงาแบบนี้นะครับอ่านี่ครับตัวนี้ก็ตัวรถเดี๋ยวอันพารับชมนะครับทางฝั่งผู้โดยสารนะครับเบาะแถวที่สองของเรานะครับนี่ครับเบาะแถวที่สองของเรานะครับเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับถุงลมนิรภัยนะครับคันนี้นะครับเจ็ดตำแหน่งมีมาให้ครบเลยนะครับด้านหลังก็มีในส่วนของเข็มขัดนิรภัยสามตำแหน่งแอร์หลังก็มีให้ ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังก็มีมาให้นะครับที่วางแขนก็มีมาให้นะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับเบรกมือก็ไฟฟ้านะครับมีระบบ Start Stop มาให้นะครับปรับโหมดการขับขี่ก็ได้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับระบบการสตาร์ทก็เป็นแบบ Push Start ให้แล้วและที่สำคัญพวงมาลัยรถฟอร์ดเราเป็นไฟฟ้ามาให้นะครับทุกๆรุ่นให้เลยนะครับอ่านะครับมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติไฟหน้าอัตโนมัตินะครับนี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับแสดงค่าการขับขี่ต่างๆหน้าจอกลางนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็ เรานะครับสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวรถได้ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะครับมีระบบนะครับ Ford Pass สามารถสั่งล็อกรถคลายล็อกรถผ่านมือถือได้สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้นะครับนี่ครับคันนี้ก็เป็นแนวทางการตกแต่งนะครับ wrap สีตัวรถเปลี่ยนล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ wrap สีเทาแบบนี้นะครับพร้อมชุด Victor นะครับที่ตกแต่งมาได้โดนใจมากๆเลยนะครับสำหรับการ ตกแต่งของรถ Ford เจ็ดที่นั่งของเรานะครับถ้าลูกค้านะครับสนใจที่จะออกรถนะครับเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะครับยังไงก็ทักเข้ามาปรึกษาอั๋นได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า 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 เก้า แปด ห้า นะครับอันมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านทุกที่และพร้อมแต่งให้ครบจบในที่เดียวแบบนี้หล่อๆแบบนี้ไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านหรือที่ทำงานให้ได้เลยทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อั๋นด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ